เอจติกิเตโมโรมาสตานาหา โอตัต ตันตเลหามากาเจเตโม ตุ ธรรมัสสวนกาโร อายัมพระทันตาธรรมัสสวนกาโร อายัมพระทันตาธรรมัสสวน กาโล อายัมพระทันตาณระเบิดเปิดสิบหกชั้นฟ้าเปิดสิบห้าชั้นดินเปิดสิบสี่ชั้นบาดาลทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทั้งพระมาตุรีพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ลุกขเทวดาที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดีองค์ปู่พญา หินหิรัญยเขกก็ดีที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้พร้อมเราบริวารมารับเครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมในวันนี้ให้เป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายอันมีบุตรีบุตตาสามีภรรยาของข้าพเจ้าทั้งหลายบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาเปิดทรัพย์ใหญ่ในวันนี้ให้พร้อมเพรียงกันทุกท่านทุกพระองค์ประทานพรด้วยเถิน พุทธังบังเกิดเปิดโลกธรรมังบังเกิดเปิดโลกเปิดทั้งสี่ทิศแปดทางทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างให้รับรู้รับทราบในงานการพิธีในวันนี้ให้มาลงมาประสิทธิพรชัยด้วยเทินปู่เอ๋ย พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิสิทธิฤทธิสิทธิฤทธังสิทธิฤทโธสิทธิฤทธีด้วยเทิน
สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตเอาพูดพร้อมกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม มโนกรรมสี่ วจีกรรมห้า กรรมอันใดที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ที่เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ที่ได้ตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรมโทษ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาแด่องค์พระพุทธเจ้า ขอบารมีท่านทั้งหลาย ให้เปิดบุญเปิดบารมี เปิดสิ่งดีๆให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับจากวันนี้ เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ติดขัดอันใด มิว่าจะเป็นสิ่งเรื่องใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้า ได้กล่าวบนบานศาลกล่าวไว้แล้วก็ดี ที่ไปแก้แล้วก็ดี ไม่ได้แก้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดมารับเครื่องสังเวย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้จัดเตรียมในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายที่ตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาล และนานเท
และนานเทินสาธุ
ิน
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวถวายเครื่องบวงสรวงก่อนนะครับมาถวายเครื่องบวงสรวงก่อน
อาจารย์พวกเราต้อนรับอยู่แล้ว
โหตุโคตเรเกตระมาอัสยกาหะตะกาตรีหิกากาตโบ เอกาตระมานาคีนาคานาโคอตโรโหเสกาตระอัญเชยจักกาตระมะกะอิกาตระตเรหิเสเกกาตระเอกาตระโมโกติหาตากาตระเฮเฮเฮกาบะทู
ลูกศิษย์อาจารย์ถูกสามตัว สัตตามหาบารมี
เอกาตระเฮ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 
เอจติกิเตโมโรมาสตานาหา
เอสกาตระมะกาตระเอเกกาตระกาตระ
โอสันดริหาริกเตบริยเต
อาตระเยองดันแสนสิริจันทาอัตระมาอัตระเชิญเชิญเชิญ
จตุปริบารมีจเตโหโรมา
เชิญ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 โอตระโห
สาธุ สาธุ
เอกาเตเฮ
สาธุ
เอกาตระโหเตกาตระมาอัตระหาเตเอกาตระโมโกตระหากาตระเฮเฮ
สาธุสาธุ
เอ เอกกาตระโหตระกาตระโหโก
สาธุ สาธุ สาธุ
สักการีกมหาสตาเบาๆ ปูเบาๆ
เอ กาตระเฮเอกาตระโกโกกิกกาตระ
เอจันนามาการิโกเตโบโรสเตเออ
เอ
เอาอวยพรอวยพรให้ลูกให้หลานวันนี้ดีใจดีใจ
กุ รามกาตระเฮเกการามกาตระเฮเอกาตระเฮ
ตักกะเรหามากาเสเตโบ
โอม พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดราบเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะมะมะอุอุรือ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 
สาธุสาธุ สาธุสาธุปู่เอ
กะระหะสิกิ้กะตระหะสิกะตระเอกะตระเยเกกะตระหะเส
ยปู่ สาธุสาธุครับ นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสาธุสาธุเด้อพี่เด้อ
นะโมตัสสะแก้วอุอะเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณแก้วหน่วยสามขอให้เวลาหายกระหายเสียนี่ลีกอย่าได้มาอยู่ข้างคิงผู้ข้าในจองไหนเด้อปู่มือนี่ลูกหลานมามีแนวมาตอนกสิมาสวดมนต์ถวายขอเชิญย่านเชิญบารมีปู่องค์ดำแสนสิริจันทาและแม่ย่าแล้วก็ปู่พญาเขกที่อยู่หินใหญ่ณสถานที่แห่งนี้ขอบารมีบรมครูพวกปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยาครูพักครูพาครูรักครูจำครูประเกียรติครูสมรคุณครูสถาพรกรรมวาสิทธิแก่ข้าพเจ้าพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะ เอาดอกไม้ออกให้จาก
สาธุสาธุ
ปูปูเตบริคิเตโรหะสตังการยนามโอชิติมรมันตาโอ้สัตหาบาดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เปิดหูเปิดตา เออ นะโมพุทธายะพระพุทธ
นะนัต นา
ไตรรัตน
นัตนาญาณ
ญาณมานีโนภารัตสีสหสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ
ยัง สังโฆ
ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม
ธรรม
บูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารันคันทังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทานิทุระโต
บูชา
อาหังวันทานิทาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรม
ธรรม
บูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารันคันทังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันทานิทุระโต
บูชา
อาหังวันทานิทาสุโย อาหังวันทานิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ
พุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
กาลตนะ
ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคโยอาหังวันทานิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารันคันทังสีวารีจ โมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารันคันทังสีวารีจมหาเถรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิทาตุโยอาหังวันทานิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารันคันทังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิทาตุโยอาหังวันทานิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารันคันทังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทาพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะพะทะเปิดด้วยสัพพะกะสะเปิดความสำเร็จพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จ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 ด้วยเถิน
สาธุสาธุ สาธุ
มากตระปะกตระหอสิกินาคนาเกตตระสิกตระหอมามากตระหิหิกตระบะตกตระหอสิกตระหิเอนาคานาโคโกตหิสิกตระมาตเชิญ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 
สำเร็จ
ส
เชิญเชิญ
สำเร็จสำเร็จ
าธุ
เชิญเชิญ
สำเร็จ
สาธุ
เชิญนะปู่เด้
สมใจปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเถินสาธุ
สำเร็จสำเร็จเด้ อสาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ
สาธุปู่เอ้ยปู่เอ้ยเนาะ ขอจะว่าให้ป่าไม้ปิดเด้อปู่เด้อช่วยกันดูแลไปเนาะ
ใช่
ครับ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุก
ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา
ก็ดีเยอะมากเลยตัวเล็กเนี่ย
เอเตเทโกโนโมโหตุตุหุตุวังกันเจเต
มหาบารมีเมตตาบารมี ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่ง
เอมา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 
พี่จะล้างรถเสร็จพอดีเลยนะ
ทุก
อืม
สมความมุ่งมั่นปรารถนาโชคมาตามมานะปู่เด้อสาธุการงาน
พี่เอารถไปเก็บพอดีเลยนะล้างล้างรถประมาณ เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ
ให้เยี่ยมการ
ไปคุณแจ็คไป
ทุกเลยเป็นสาธุ
ไป หยาดน้ำที่นู่นไป
อ่ะ
อธิษฐาน
หนูอยู่ไกล
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
โอ้ทำไมผมสั่นอย่างนี้นะ
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
สั่นเลยนะ
อืม
ธรณี
พระแม่ธรณี
นาคน้อม
นาคน้อม
น้ำหน่อยเมขลา
นางน้อยเมขลา
โอ้ย
เมื่อนี้ลูกหลาน
ไม่มีลูกหลาน
ขอเปิดภพเปิดภูมิ
ขอเปิดภพเปิดภูมิเปิดทรัพย์
เปิดทรัพย์ เมืองบาดาล
เมืองบาดาล
ขอบารมีปู่พญาเขก
ขอบารมีปู่พญาเขก
สาธุสาธุเด้อครับเด้อ
มารับเอา
ให้มารับเอา
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
โอ้ย
เรื่องแม่ยาก็ดี
เรื่องแม่ยาก็ดี
เรื่องภูมิสถานที่แห่งนี้ก็ดี
เรื่องสถานที่แห่งนี้ก็ดี
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งใจ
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 ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้กับยี่สิบสามสิบปี
อย่างองค์องค์มุจลินนี่เป็นเป็นเป็นญาติกับทาง พญาเข็กไหมฮะ ต้องต้องถามอาจารย์โอ
คือ รู้ ต้องถามอาจารย์โอนะแต่ว่า
อืม
ผมรู้แต่ว่า ปู่ พญาเข็กจริงๆแล้วคือปู่เสด็จพ่อศรีสตะนะองค์ดำแสนสิริจันทราพญานาคราช
อ๋อ อ๋อ พญานาคราชนั้น
อ่ะ ทุกอย่างก็คือ
ครับ
ท่านจะเป็นอวตารเหมือน
ครับครับ
เหมือนอวตารมาอีกปางหนึ่งอะพี่
ครับครับไม่ต่างครับ
แต่ว่าที่ที่ท่าน ต้องการเนี่ยก็คือว่าอยากให้มนุษย์รู้ว่าบาปบุญมีจริง
ใช่ใช่
พญานาคมีตัวตนจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคุณอย่าลบหลู่นะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้แหละพี่ท่านก็เลยสำแดงให้เห็น
ครับครับ จำแดงไม่เห็นใช่
ที่ผ่านมาก็คือมนุษย์มัน มันมีแต่ มีแต่เรื่องเงินเรื่องสแกมเมอร์เรื่องเงินเรื่องสีเทาที่อะไรต่างมันมารมันมาเยอะเกินไปก็เลย
ใช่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  ครับครับ ครับผมครับ
อยากให้เห็นว่าท่านมีมีตัวตนจริงใครใครทำดีก็
ได้ดีนะ
ใครไม่ทำ ครับผมใช่ มันก็เป็น เรื่องต่อเพราะว่า
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งให้
ว่าตั้ง ยั่งขึ้นคือบ้านเก่าเด้ อืม
เดี๋ยวถึงบ้านพี่ก่อนเด้อพี่ส่งให้
บัดสิมาลืมเหล่าเก่ามากกะบอถอยเพิ่นว่า
เน็ตแรงๆเน็ตอ่อนพี่ตอนเนี้ย
เพิ่งผู้บ่าวเด็กหน่อย ไหลมาคือน้ำแกง บ่ได้เคยขาดแรง พวกสู้เจ้านี่จังว่าเด้อ
หนูนอนดึกหนู
โอ้
เออเออ
ก็ถึง
ยายาของพี่เขาเนี่ยแรงมากเลยนะ
แรงมากเลย
ยาแบบ
ยาแรง
ยาขั้นเทพนะเนี่ยยา
ยากเลย
ยา
ครับ
คุณลุงน้องไปไหนนี่ น้องไฟ
นะ
ไฟไปไหนลุงน้อง
ไฟไฟหมดแล้ว อ่อนแล้ว
เนี่ยครับ
โซลาร์เซลล์
เรียกอ่ะ
ครับ
ถ่ายไหม
เนี่ย
เอา
เนาะ
เอาเอาแบบนี้ เปิดไฟ
เหมือนหน้าปู่
กูก็เห็นทั้งฟ้า
อืม
ตอนแรกหนูเห็นเป็นแบบนี้
เหรอ เหมือนปู่เลยเหรอ เออ
สาธุสาธุ
มีจมูกด้วย
เหรอหนูเห็นจมูกด้วยเหรอโอ้หนูหนู มีบุญนะลูกหนูเห็นปู่เนี่ยหนูมีบุญนะ ที่ได้เห็นปู่ ดวงจันทร์ก็เห็นไหม
มา ไปดูเลขทูบกัน
เออ
เลขอะไรเอ่ย
สามสองห้า
นั่น ถามจริงๆว่าแล้ว
เลขอะไร
สาม
สามนะ
โอ้ยตรงเลย
เอ๊ะสาม
สามสองห้าไหม
อืมใช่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 แม่นแม่น โอ้
สามสองห้า
มาแน่เลย อืม สวยสวย
สาม สองห้า
คิดว่าข้างล่างน่าจะเป็นห้า ไม่ไปไหนละ
เออสาธุสาธุเลย ให้บารมีพวกผม พี่หมูผม
อืม
ทุกคนที่อยู่ในสถานที่ตั้งที่นี่
ล้าน
ให้สร้างปู่องค์จำลองมาเด้อปู่เด้อ
ใหญ่ให้ปู่
มันมืดพ่อ
โอ้โหตรงเป๊ะเลยครับ ผมเห็นสามห้าขึ้นชัดๆเลยบน บนดวงจันทร์ หางห้าชัดมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยลอยน้ำมาอาจารย์ โอ้โหผมคิดว่าเบาๆนะคิดว่าสามคนที่ไหนนะเป็นสิบยกเข้ามาขึ้น ก็เลยทำ
ครับกับอีกอย่างหนึ่งท่านท่านมีตัวตน